สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับชายที่รู้จักคนเยอะที่สุดในโลกนะครับ คุณ Akinator นะฮะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเขายังทายไม่ผิดเลยนะ คืออาจจะมีอ้อมไปบ้างไขว้เขวไปบ้างนะฮะ แต่ว่ายังทายไม่ผิดยังทายถูกอยู่ วันนี้นะฮะจะลองมาทายดูว่าจากหลากหลายเกมนะครับเขาจะทายถูกบ้างหรือเปล่านะฮะ เริ่มจากอันแรกนะครับ Baby in Yellow นะฮะ ครั้งที่แล้วเนี่ยคือใกล้เคียงนะ มีถามมาเฉียดๆนะครับว่าใส่เสื้อสีเหลืองหรือเปล่า อาจจะเป็นเกมนี้ เป็น character นะฮะ Baby in Yellow นะครับคำถามแรกเป็นผู้หญิงไหม ไม่ใช่ เจ้าหนูเป็นผู้ชาย มาจากการ์ตูนหรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นเกม horror ไหม ต้องถามอันนี้แน่นอน ใส่เสื้อผ้าไหมใส่ครับ เป็น character มาจากเกม ใช่ สี่ข้อไปแล้ว ข้อที่ห้าใส่หมวกไหม เออ คือมันมีฟังก์ชันให้ใส่หมวกนะ แต่ว่าถ้าปกติแล้วคือไม่ได้ใส่ ยังไงดี เอาเป็นว่าอาจจะได้ไหม อาจจะ เพราะว่ามีให้ใส่อยู่ character ที่เราเลือกเนี่ย มีการต่อสู้ไหม <laughs> ไม่ไม่สู้นะ ใช่ไหม เป็นการทำให้ตกใจมากกว่า ไม่สู้ character เนี่ยลิงก์กับ Akinator หรือเปล่า เกี่ยวข้องไหมไม่เกี่ยวเลย ตัวละครที่เราเลือกเนี่ยมาจากเกม horror หรือเปล่า อ่ะ ตรงคำถาม เกม horror อ่ะ Five Nights Freddy อีกแล้ว แสดงว่าคนค้นหาเกมนี้เยอะ ไม่ใช่ครับ ครั้งนี้นายทายผิด เป็นกระต่ายไหม มีกระต่ายในเกมแต่ว่าไม่ได้เป็นกระต่าย มีกระต่ายขาวอยู่ ตัวละครเนี่ยเกี่ยวข้องกับกับยาหรือเปล่า ไม่เกี่ยว ตัวละครเกี่ยวข้องกับสไปเดอร์ไหม ไม่เกี่ยว เริ่มเครียด Akinator เริ่มเครียด มีอะไรนะ มีพี่ <laughs> อันนี้เกมอะไร มีพี่สาวสิบเอ็ดคน เกมอะไรอ่ะ Snow White เหรอ นั่นมีแค่เจ็ด นั่นคนแคระด้วยไม่เกี่ยวด้วย มีพี่สาวสิบเอ็ดคนเกมอะไรครับ ตัวละครอะไร มาจากไหนอ่ะ ไม่ใช่ ตัวละครตัวใหญ่ไหม ไม่นะ ตัวเล็ก ตัวละครเป็นอ่าศิลปินกราฟฟิตี้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ยังวาดรูปไม่เป็นเลยมั้ง มีผมไหม เฮ้ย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  ตัวละครของเราเป็นเด็กหรือเปล่า วัด เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่ารู้ เฮ้ย รู้ได้ยังไง เอาไปถามถึงนกซะงั้น เมื่อกี้ถูกแล้ว อันนี้อาจจะถามแบบนอกเรื่องเพื่อให้แน่ใจนะฮะ ไม่เกี่ยวกับนกครับ อ่า ตัวละคร โอ้โห ใช่เลยเนี่ย ตัวละครที่เราเลือกเนี่ยเชื่อมโยงเกี่ยวกับปีศาจนะครับ เจ้าหนูเนี่ยใช่เลย เชื่อมโยงกับปีศาจนะฮะ เริ่มแบบเริ่มชิล เริ่มชิล โอ้โห ทายถูกด้วย เก่งมาก เก่งมาก เฮ้ย ไม่ผิดสักทีเลย Baby in Yellow นะฮะ คนเล่นตัวละครนี้หรือว่าค้นหาตัวละครนี้ สองพันสี่ร้อย ครั้งนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะ แต่เกมก็ได้รับความนิยมอยู่นะ แต่คนอาจจะไม่ได้มาค้นหา ต่อไปนะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะ ในช่วงที่เกมนี้กำลังดังๆก่อนหน้านี้นะฮะ Friday Night Funkin' นะครับ ถ้า Boyfriend Girlfriend เนี่ยเขาน่าจะรู้ เรามาถามถึงตัวละครที่เป็น mod ดีกว่า เอาเป็นวิตตี้แล้วกัน คือถ้าเกิดแบบตัวละครที่ไม่ค่อยดังหรือว่าคนรู้จักกันน้อยเนี่ย เขาน่าจะไม่รู้จริงๆนะ คำถามมันก็อาจจะแบบคลุมเครือไป วิตตี้นะครับ ตัวที่เป็นระเบิดนะฮะ น่าจะจำกันได้นะครับ ตัวละครเป็นผู้หญิงไหม ไม่ใช่ เป็นเกม horror ไหม ไม่ใช่ ตัวละครเป็นคนจริงไหม ไม่ใช่ครับ แต่บุคลิกเหมือนคน เดินสองขาไหมใช่ วิตตี้เดินสองขา มาจากเกมไหมใช่ อ่า ตัวละครเรามีผมไหม ไม่มี เป็นสัตว์ไหม ไม่ใช่ เรา control character นี้หรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ได้ control ใช่ไหม คือเราสู้กับเขา เราไม่ได้ control แต่ว่าก็มี mod ที่เราสามารถเป็นเขาได้นะ อาจจะแล้วกัน ตัวละครเนี่ยเชื่อมโยงกับ Roblox ไหม เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อ่า ไม่ ในใน Roblox ก็มีนะ วิตตี้เนี่ย อ่า อาจจะ อาจจะ ตัวละครสีเหลืองไหม ตัวสีเหลือง อะไรอีกแล้วอ่ะ ตัวสีเหลือง วิตตี้ตัวสีดำนะ เสื้อสีเขียว กางเกงสีส้ม ตัวสีเหลืองนี้มาจากไหน ไม่ใช่ ใส่เสื้อไหมใช่ ใส่หมวกไหม ไม่ได้ใส่ หัวเป็นระเบิดเลยนะฮะ ตัวละครเชื่อมโยงกับสีแดงหรือเปล่า มีสีแดงไหม ไม่มีนะ ไม่มี ตัวละครเป็นโครงกระดูกไหม ไม่ใช่ ตัวละครมีจมูกหรือเปล่า เออ วิตตี้ไม่มี ไม่มีจมูกฮะ มีตาแล้วก็ปาก ไม่มี มาจากเกม Brawl Stars หรือเปล่า โอ๊ย พูดแล้วก็ไม่ได้เล่นนานเลยเกมนี้ ไม่ใช่ อ่า มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับ อ่า ตู้เย็น ไม่ใช่ character นี้เล่น Roblox หรือเปล่า Roblox อีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่ ตัวละครนี้เป็นที่รู้จักในการรีวิวเรื่องรถนะฮะ ไม่ใช่ครับ ไม่ตรงเลย อ้าวโห มาได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย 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 ทำไมเขารู้ เขาถามชื่อเกมมาเลยอ่ะ มันไม่มีคำถามไหนที่ตรงกับ ตรงกับวิตตี้เลยนะเมื่อกี้ มีแค่เรื่องจมูกอันเดียว แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าเป็นเกมนี้ เฮ้ย สุดยอดมาก ใช่ ตัวละครนี้ jump scare เราไหม วิตตี้ วิตตี้ไม่มี jump scare ครับ วิตตี้ไม่มี jump scare โอ้โห ตัวละครนี้ส่วนหัวเป็นระเบิดใช่หรือเปล่า เฮ้ย รู้ได้ยังไงครับ คุณ Akinator คุณจะเก่งเกินไปแล้ว ยี่สิบสี่ ข้อนะฮะ เข้ามาใกล้เคียงเลย ตอบมาเหอะอย่างเงี้ย วิตตี้ครับ สุดเท่เลย เฮ้ย เก่งเกินไปละ คนถามถึง สามหมื่น เลยฮะ สามหมื่นหกพัน เลย เยอะอยู่นะ เมื่อกี้เขาถามถึง Roblox ผมขอถามถึงคนนี้หน่อย เขาจะรู้จัก Mononoke ไหม ตัวละครของเราเนี่ย เป็นตุ๊กตาหรือเปล่า เป็นของเล่นหรือเปล่านะฮะ ไม่ใช่ครับ มีผมไหมมี มี ทรงผมจำง่ายเลย character นี่มีตัวตนจริงไหม ไม่มีนะครับ สร้างขึ้นมา ตัวละครเราใส่หมวกหรือเปล่า จริงๆใส่เป็นบางครั้งแต่ว่าปกติไม่ได้ใส่ครับ เป็นผู้หญิงไหมไม่ใช่ ใส่แว่นตานะ ลิงก์กับเกม Roblox ไหม ใช่ <laughs> เป็นแฮกเกอร์หรือเปล่าไม่ใช่ อ๋ออาจจะหมายถึงที่เป็นแฮกเกอร์อันนี้ไง แฮกเกอร์กันเยอะแยะเลยช่วงนี้ มีความเชื่อมโยงกับเบคอน อ่า จริงๆเป็นเพื่อนกับเบคอน รู้จักเบคอนหลายตัวเลยแต่ว่า อันนี้เขาอาจจะถามว่าเป็นเบคอนหรือเปล่าด้วยซ้ำ เพราะว่าชื่อเบคอนแต่ว่าอันนี้ถามถึงเบคอนนะฮะที่เป็นเบคอนจริงๆ งั้นตอบไม่แล้วกัน ตัวละครนี้กินลูกบอลที่เป็นเหล็ก อะไรเนี่ย ไม่เกี่ยว ตัวละครมาจาก Minecraft ก็เมื่อกี้ถามถึง Roblox แล้วไง ตัวละคร เขานั่งอยู่ข้างๆผมหรือเปล่าเนี่ย ตัวละครตัวนี้ถูกสร้างขึ้นจากผม What รู้ได้ยังไงเนี่ย อ๋ออ่ะไทเลอร์โอ๊กเล่อีกแล้วนะฮะ ไม่เกี่ยวเลยนะครับ คือใครก็ไม่รู้ เคยถามแบบนี้แล้ว ตัวละครเราทำงานเกี่ยวข้องกับ Database ไม่ใช่ ตัวละครของเราชื่อเนี่ยเชื่อมโยงกับผม อาจจะหมายถึงเบคอน แต่ว่าไม่ใช่ครับ ไม่ได้เชื่อมโยง ตัวละครของเรามีชื่อเสียงจากการเขียนหนังสือ <laughs> Mononoke เนี่ยนะ ไม่ใช่ Roblox character <laughs> พี่ตอบอย่างนี้เลยเหรอ พี่ตอบอย่างนี้เหรอ Your Roblox character ถ้าเกิดผมตอบไม่ใช่ล่ะ เขาตอบ เขาตอบกว้างมากเลยอ่ะ คือเป็น Roblox character ใช่ไง เป็นตัวละครใน Roblox แต่ว่ามันกว้างไปขออีกนิดได้ไหม ถ้าตอบ no คือมันก็จะเป็นยังไง อ่ะ ขอลองดูหน่อย ต่อเนื่องต่อเนื่อง ตัวละครลิงก์กับ Minecraft ไหมไม่ แสดงว่าไม่มีในฐานข้อมูลนะฮะ Mononoke ตัวละครเราใส่เสื้อดำไหม ใช่ เสื้อดำที่มีคำว่า I'm noob เล่น Overwatch หรือเปล่า ไม่เล่น อ่า เกี่ยวข้องกับ Lightning Bolt ไม่เกี่ยว Guess <laughs> โอเค แสดงว่ามีในฐานข้อมูล ข้ามไปอย่างนั้น Mononoke ตัวละครจาก Thanks for Watching นะฮะ มีนี่ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ครู Baldi อันนี้น่าจะง่าย ตัวละครที่เราเลือกเนี่ยเป็นสัตว์หรือเปล่า ไม่ใช่ เกม horror ไหมใช่ อ่า เป็น boy จริงๆก็ไม่ boy แล้วนะ เป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่ใช่ ต้องถามว่า male หรือ female ใช่ไหม อ่า แล้วก็เป็นสีชมพูหรือเปล่าตัวละครของเรา ไม่ใช่ครับ ครู Baldi สีเขียว ผมสีแดงไหมไม่ เป็นผู้หญิงหรือเปล่าไม่ มีผิวหนังสีฟ้าไม่ใช่ เป็นผู้นำในกองทัพไม่ใช่ ตัวละครเนี่ยมีเพื่อนที่มีชื่อเสียงมากกว่าเขา ถ้าจากในเกมเดียวกันก็น่าจะเป็นเขาที่ดังที่สุดนะ ไม่ เป็นหุ่นยนต์ไหมไม่ใช่ ใส่เสื้อไหมใส่สิครับ ใส่เสื้อสีดำไหม ไม่ใช่ เป็นผู้หญิงหรือเปล่าไม่ใช่ เป็นผู้ชายที่โตแล้วใช่ครับ มีผมไหม <laughs> ไม่มี อันนี้รู้เลย เป็นครูหรือเปล่านั่นไง ครูสอนเลขหรือเปล่าใช่ อะตอบมา นั่นไง ง่ายเลยฮะ ยิ่งตัวละครที่แบบระบุ เรียกว่าระบุแบบข้อสันนิษฐานหรือว่าระบุแบบจุดสังเกตได้ง่ายๆเนี่ย คือจะตอบได้ง่ายเลย แล้วยิ่งเป็นเกมดังๆด้วยเนี่ยจบเลยฮะ ทายสบาย อ่ะ โอเคครับ นี่คือ Akinator นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ